ตำแหน่งนายอำเภอเนี่ยว่ากันว่าเป็นกลไกที่สำคัญมากๆเลยนะครับในการบริหารบ้านเมือง แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า แล้วนายอำเภอยุคใหม่เนี่ยเขาต้องมีคุณสมบัติอะไรกันแน่ วันนี้เลยครับ เราจะมาถอดรหัสเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกไปเลย
นั่นแหละครับคือคำถามสำคัญเลยนายอำเภอยุคใหม่เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง เพราะต้องบอกว่าบทบาทนี้มันไม่ใช่แค่ตำแหน่งเฉยๆนะครับ แต่มันคือความท้าทายเรื่องภาวะผู้นำล้วนๆเลย ซึ่งมันก็ซับซ้อนแล้วก็ส่งผลโดยตรงกับชีวิตความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่แบบเต็มๆเลยครับ
โอเค มาเริ่มกันเลย จากข้อมูลที่เราจะมาแกะกันดูเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสมรรถนะหรือว่าคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับนายอำเภอเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆครับ ซึ่งทั้ง สาม กลุ่มนี้ต้องทำงานสอดคล้องกันเป๊ะๆเลยนะ มีทั้งเรื่องทักษะการบริหาร ทักษะเฉพาะทาง และก็ที่ขาดไม่ได้เลย คือเรื่องคุณธรรมส่วนตัวครับ มาดูกลุ่มแรกกันก่อนเลยครับ สมรรถนะหลักหรือที่เรียกว่า core competencies อันนี้เนี่ยเปรียบเหมือนเป็นฐานรากของบ้านเลยครับ เป็นคุณลักษณะส่วนตัวที่นายอำเภอทุกคนต้องมีเป็นพื้นฐาน ขาดไปไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวเลย
แล้วไอ้เจ้าสมรรถนะหลัก สี่ อย่างที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็จะมีการยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรม อันนี้สำคัญมาก เรื่องของ Service Mind หรือใจบริการประชาชน ความสามารถในการทำงานเป็นทีมเวิร์กและสุดท้ายคือการมุ่งมั่นให้งานสำเร็จตามเป้า ทั้งหมดนี่แหละครับคือแกนหลักที่สร้างตัวตนของผู้นำดีๆ สักคนหนึ่งเลย แต่จุดที่พีคที่สุดของกลุ่มแรกนี้คืออะไรรู้ไหมครับ คือความคาดหวังเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีหรือทำได้นะครับ แต่ต้องทำให้ได้ในระดับที่สูงมาก สูงซะจนสามารถเป็นต้นแบบให้คนอื่น ทั้งข้าราชการด้วยกัน ทั้งประชาชนได้เลย พูดง่ายๆ คือต้องเป็น role model ที่คนมองแล้วอยากทำตามนะครับ
เอาละครับ จากฐานรากแล้วเราขยับขึ้นมาดูชั้นที่ สอง กันบ้าง สมรรถนะทางการบริหารครับ กลุ่มนี้จะเน้นเรื่อง skill การเป็นผู้นำองค์กรเลย คือจะพาทั้งอำเภอให้เดินไปข้างหน้าได้ยังไงให้มัน work ที่สุด เขามีคำเปรียบเทียบที่ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะ คือเขาบอกว่าในเชิงบริหารเนี่ย นายอำเภอทำหน้าที่ไม่ต่างจาก ซี อี โอ ของอำเภอเลย โอ้โห พอพูดแบบนี้ปุ๊บ ภาพมาเลยใช่ไหมครับ ว่าทักษะการบริหารจัดการมันสำคัญขนาดไหน ในการคุมทิศทางของทั้งอำเภอ แล้ว ซี อี โอ ของอำเภอต้องมี skill อะไรบ้างล่ะ ก็แน่นอนครับ ต้องมีภาวะผู้นำ ต้องมีวิสัยทัศน์ มองการไกล ต้องนิ่ง คือควบคุมอารมณ์ และมีวุฒิภาวะในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ และสุดท้ายคือการวางกลยุทธ์ภาครัฐได้ นี่แหละครับ คือเครื่องมือคู่ใจของ ซี อี โอ เลย
ขอเจาะลึกคำว่าการวางกลยุทธ์ภาครัฐอีกนิดหนึ่งนะครับ เอาจริง ๆ หัวใจของมันเลยนะ คือความสามารถในการ translate ครับ คือแปลงนโยบายภาพใหญ่ ๆ ที่มาจากส่วนกลางเนี่ยให้มันกลายเป็นแผนงานที่ทำได้จริง ที่สำคัญคือต้องเหมาะกับพื้นที่นั้น ๆ ด้วยนะ ไม่ใช่ลอกมาเฉย ๆทำตรงนี้ได้เนี่ยแหละครับ คือตัวชี้วัดความสำเร็จเลย
มาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้วครับ สมรรถนะเฉพาะทาง กลุ่มนี้คือทักษะที่เฉพาะเจาะจงสุดๆเลย เป็น skill ที่ทำให้นายอำเภอต้องเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญที่รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับพื้นที่ของตัวเอง
แล้วทักษะเฉพาะทางที่ว่านี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีการคิดเชิงกลยุทธ์ในสเกลของพื้นที่ skill การจัดการความขัดแย้ง อันนี้เจอแน่ ๆ การสร้างเครือข่าย connection และความร่วมมือกับทุกฝ่าย แล้วก็ความเข้าใจในระบบราชการแบบทะลุปรุโปร่ง ทั้งหมดนี้เรียกว่าเป็นกล่องเครื่องมือภาคสนามที่ต้องหยิบมาใช้ทุกวันเลยแหละครับ
มีบทบาทหนึ่งที่เห็นภาพชัดมากของทักษะกลุ่มนี้เลยนะครับ คือเวลาเกิดเรื่องขัดแย้งกันในพื้นที่ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เนี่ย นายอำเภอต้องสวมหมวกเป็นคนกลางทันทีเลยครับ ต้องเป็นกลางจริงๆนะ แล้วก็ต้องทำให้ทุกฝ่ายเชื่อใจ เพื่อที่จะเข้าไปไกล่เกลี่ย ให้เรื่องมันจบลงด้วยดี
ส่วนเรื่องการสร้างความร่วมมือเนี่ยในสังคมไทยเรามีโมเดลที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือโมเดลบวรหลายคนน่าจะคุ้นๆกัน มันคือการดึงพลังจาก สาม เสาหลักของชุมชนมารวมกันครับ ก็คือบ้าน วัด แล้วก็โรงเรียนหรือส่วนราชการ เพื่อให้การพัฒนามันมาจากทุกคนจริง ๆ ดูตารางนี้แล้วจะเห็นภาพรวมทั้งหมดชัดเจนเลยครับ สรุปง่ายๆเลยนะ สมรรถนะหลักคือเรื่องตัวตน ต้องเป็นต้นแบบให้ได้ สมรรถนะการบริหารคือเรื่องการนำองค์กร ต้องเป็น ซี อี โอ และสมรรถนะเฉพาะทางคือเรื่องทักษะในพื้นที่ ต้องเป็นคนกลางได้ เห็นไหมครับว่า สาม ส่วนนี้มันต้องไปด้วยกันแบบแยกไม่ออกเลย
เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้ว จากทั้งหมดที่ว่ามา เราน่าจะพอเห็นภาพพิมพ์เขียวของนายอำเภอยุคใหม่กันค่อนข้างชัดแล้วนะครับ
ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญจริง ๆ เลยนะ นายอำเภอยุคใหม่ต้องเป็นผู้นำที่สมดุลครับ คือเป็นทั้งต้นแบบเรื่องคุณธรรมที่คนเชื่อถือ เป็น ซี อี โอ ที่บริหารงานเก่ง มีวิสัยทัศน์ และในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญที่รู้ลึกรู้จริงเรื่องพื้นที่ของตัวเอง ต้องมีครบทั้ง สาม ด้านนี้เลย
และก่อนจะจบกันไป ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่มันหมุนเร็ว เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบทุกวันนี้เนี่ย สมรรถนะกลุ่มไหนใน สาม กลุ่มที่เราคุยกันมา คิดว่าสำคัญที่สุด หรือท้าทายที่สุดสำหรับผู้นำในยุคนี้กันแน่ครับ